สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะ พี่ออยนะคะจะชวนที่รักนะคะ ไปกินจับเลี้ยงแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ ที่ท่าเรือคลองสานนะคะ พี่ออยเคยกินตอนเด็กๆ คือบอกเลยว่าจึ้งมากๆที่รัก อยากกลับไปกินอีกเพราะไม่ได้กินหลายปีมากแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาขึ้นเรือที่ท่าเรือศรีพระยา นี่ก็จะเป็นห้างริเวอร์นะคะ เอ่อ โรงแรมสิ เป็นโรงแรมริเวอร์นะคะ ที่เราก็เดินตอนเด็กๆ คือทุกวันเหมือนกันนะคะ ก็แวะมานิดนึงแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มาแล้วนะคะ มาเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ศรีพระยานะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันละกันเนาะ ว่าแบบเฮ้ยท่าเรือจะขึ้นหรือยังเอ่ยนะคะ บรรยากาศก็ยังเดิมๆที่รักยังสวย แล้วก็ตึกก็ยังสวยงามนะคะ มีแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แบบก็สดชื่นดีถึงกลิ่นน้ำอาจจะมีนิดนึงแหละ เรือมาแล้วที่รัก รีบกันเลยเนาะ ดูซิราคาเรือเท่าไหร่นะ ห้าบาทแล้วทุกคน ก็โอเคไปกันเลยนะ นี่ก็จะเป็นเรือนะคะ ข้ามฟากนะคะ ไปที่ท่าเรือคลองสานนะคะ พิกัดที่เราจะไปวันนี้คือท่าเรือคลองสานที่รัก เพราะว่าเราจะไปกินจับเลี้ยงเจ้าเก่าเจ้าอร่อยนะคะ สิ่งเล็กๆที่เขาเรียกว่าแบบมันไม่เล็กอะที่รัก เพราะว่าแบบคือการที่เราได้กลับไปกินของอร่อยอร่อยที่เราเคยกินแล้วเราแบบไม่ได้กินมานานมากแล้วนะคะ คือมันจะฟินขนาดไหนที่รัก มาลุ้นกันดีกว่าเนาะ บรรยากาศนะคะ จะเปลี่ยนไปหรือยังนะคะ แต่บรรยากาศโดยรวมณตอนนี้เนาะ ท่าเรือศรีพระยาก็ยังเหมือนเดิม โรงแรมริเวอร์ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ส่วนอ่าท่าเรือเรือข้ามฟากก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเออข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ บรรยากาศจะเปลี่ยนไปไหมนะคะ จะมีน้ำจับเลี้ยงให้เรากินหรือเปล่า ดูบรรยากาศในเรือนะที่รักก็จะประมาณนี้เนาะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะหรอก เพราะเนื่องจากว่าอาจจะยังไม่เย็นมากมั้ง คือไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะนี่ก็มาก็คือยังไม่เย็นเท่าไหร่เนาะ น่าจะประมาณบ่ายสองได้ที่รักเนาะ คือชิลอะ รู้สึกว่าฟินอะที่รัก คือมันเป็นอะไรที่เราแบบไม่ได้นั่งเรือนานมากแล้วอะ แล้วบรรยากาศมันดี ลมมันเย็น บรรยากาศมันได้ ได้ดูดิ มันเป็นอะไรที่แบบว่าสดชื่นอะ คือมันอยู่ในเมืองนะ แต่ว่ามันติดแม่น้ำเนาะ มันก็รู้สึกแบบอะไรมันก็ดูเย็นสบายตาแบบ ก็ชิลอะ อืม คือจะบอกว่าไม่ได้มานานมาก พอมาแล้วก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะ ตอนเรายังเป็นเด็กเนาะ เราชอบหนีพ่อกับแม่นะคะ <chuckles> พาน้องชายนะคะ ข้ามฝั่งมาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าที่โรงแรมริเวอร์จะมีจัดนิทรรศการค่อนข้างเยอะนะคะ อ่า ที่รักมาถึงกันแล้วนะ เดี๋ยวเราข้ามกันเลยนะคะ อย่าลงเรือกันเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศซิว่าท่าเรือคลองสานนะคะ บรรยากาศยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ไปเลยทุกคน ว้าว ตื่นเต้นน่ะจะได้กินน้ำจับเลี้ยงของอร่อยแล้วว่า
หากว่านานกว่านี้ไม่ไหวแต่ใจของฉันนั้นขอยังอยู่
คือจะบอกว่าที่รักคือหาน้ำจับเลี้ยงหากินยากมากถ้าเกิดไม่ไปเยาวราชนี่คือแบบ
อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย
ไม่มีอ่ะที่รักยิ่งดอนเมืองคือไม่มีเลยอ่ะ
เฮ้ยมันจะเกินปุยมุย ตอนนี้เธอทุกอย่างแล้วเธอไม่เคยมีฉันบ้างเลยว่าอยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนกัน
มา มาเลยที่รักมาเลยนะคะ มาเลยโอเค
เฮ้ยมันจะเกินไป
ลงเรือมาแล้วนะที่รัก เฮ้ย อันนี้ตลาด คือเปลี่ยนไปมากตัวเองดูอดีตกับปัจจุบันดิ เฮ้ย เราไม่ได้มานานมาก เขารื้อหมดเลยอะที่รัก
ทุกคนมาลุ้นกันเร็วตะกี้เราถามแม่ค้าแถวนี้ว่าตอนนี้เขารื้อกันไปหมดแล้วใช่ไหม แล้วเราก็เลยอยากจะมากินจับเลี้ยงเจ้าเก่าที่เราเคยกินตอนเด็กๆอะที่รักเขาบอกว่ามีอะตรงสามล้อเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วกันนะว่าเฮ้ยมันยังอยู่แล้วรสชาติยังเหมือนเดิมไหมนะราคาจะขึ้นหรือยังนะตอนที่เราเคยกินน่ะจะอยู่ที่หนึ่งบาทนะที่รักแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะอืมโอ้ยอย่างน้อยๆก็ได้กินนะที่รักเฮ้ยยังอยู่อ่ะว้าวอุ้ยพี่จับเลี้ยงเจ้าเก่าที่เคยขายใช่ไหม
ฮะ
จับเลี้ยงเจ้าเก่าที่เคยขายใช่ไหม่
ใช
ทุกคนเราได้กินกันแล้วว่าโชคดีมากเลยเนี่ยตั้งใจมาได้กินก็ได้กินแล้วเดี๋ยวเรามาชิมนะว่ารสชาติเหมือนเดิมหรือเปล่านะพี่หนูเอาเย็นค่ะพี่
เอาทางนี้เนาะ
อ่านี่ค่ะนี่อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะหนูแบบเดินมาตะกี้ใจหายเลยอ่ะหนูเคยกินตอนเด็กๆอ่ะตอนนั้นบาทเดียวเนาะแต่ว่าตอนนี้
ใช่โหนานมาก
หมูหนูตอนก็ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วว่านั้นยังเด็กเรียนอยู่เลยอ่ะ
เราอยู่ที่ไหนไม่ได้มา
หนูเมื่อก่อนหนูอยู่ฝั่งเจริญรักใช่ไหม
อ่า
หนูขายบ้านที่นี่แล้วก็ไปอยู่ดอนเมืองแล้วค่ะ
มันก็ย้ายไปอยู่ไกลๆกันหมดแล้วอ่ะคนทางนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
เราก็เลยไม่มีลูกค้าเหลือเลย มีแต่คนใหม่ๆเขาก็ไม่ค่อยจะแบบ
อุ้ยที่รักนี่เฮ้ยอร่อยเหมือนเดิมอ่ะที่รักบอกเลยที่แถวดอนเมืองไม่มีไม่มีขายนะจับเลี้ยงหากินยากมากเลยอ่ะจริงหนูไม่เคยกินจับเลี้ยงที่ไหนแบบอร่อยเท่าที่นี่มาก่อนเลยอ่ะอืม
แล้ววันนี้มาเที่ยวเหรอ
วันนี้โชคดีหนูว่ามาไอคอนสยามพอดีก็เลยเขาบอกให้นั่งท่าเรือไอคอนสยามบอกไม่เอาหนูขอนั่งท่าเรือเนี่ยคลองสานแหละเพราะว่าไม่ได้นั่งนานแล้ว
มาดูมาดู
อุ๊ยดีใจมากเลยที่ป้ายังอยู่อะแต่ว่าหนูเห็นตกใจเลยที่มันแบบ เนาะ
ตอนนี้ตลาดเช้าอ่ะยังมีอยู่ แต่ว่าตอนเย็นจะเหลืออยู่แค่นี้รอเวลา
อันนี้หนูกินร้อนๆได้ไหม
นะอุ้ยแต่ไม่หวานนะ
ได้แต่ว่าจะเป็นไม่หวานแก้ร้อนใน
อ๋อกินกินกินมาต้องกินสิ
อันนี้อันนี้ร้อนไปแต่กินจะผสม
เฮ้ยที่รักดูสิเฮ้ยมันนี่แบบนี้อยากได้อยากกินโหดีใจมากเลยอะแต่วันนั้นเหมือนหนูมาดึกตอนลอยกระทงอะแล้วแบบ มาดึกแล้วหนูก็คิดว่าพี่ไม่เปิดแล้ว แต่ว่าหนูก็ยังไม่ไม่ถอดใจไงไหนๆก็จะมาแล้วอะนี่ที่รักดูนี่หืมทุกคน จับเลี้ยงนี่แก้ร้อนในนะ แล้วก็ดีมีประโยชน์นะทุกคน ถ้าใครมีโอกาสแวะมานะคะ อยู่ท่าเรือคลองสานนะคะ ใกล้ๆกับไอคอนสยามนะทุกคนว่างๆแวะมานะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบายจ้า